เอาแล้วเอา
มีไหม
จากใครอ่ะ
แล้วเอาแล้วเอาแล้วโยงแล้ว
เออเขาบอกว่าปีนี้มีคนเล่นของอันนี้เรื่องจริง
เหียนเหียนหลอนม
มันเฮียนจะตายปี
เธอคิดว่า
าก
เนี้ย
ฉันถามเธอจริงๆซามิน่าที่อยู่ในกองเธอว่าเธอเชื่อไหมเรื่องนี้
อืม เออ
คำถาม
แต่ฉันก็ไม่เชื่อนะ
อ่ะหนูเอาเป็นว่าอย่างนี้นะมีอยู่สองคนที่เดินมาจับตัวหนูแล้วพูดว่าเธอดีขึ้นไหมครั้งที่หนึ่งเธอ
อ่า
เอาแล้ว
ดีขึ้นไหมครั้งที่สอง
เอาแล้ว
แล้วมีอยู่แค่สองคนที่จับตัวหนูแล้วทุกครั้งที่จับตัวหนูหนูวิ่งเข้าห้องน้ำไปอาเจียน
คือใครและใครคะ
พูดได้ป่ะพูดได้ป่ะหรือไม่ได้
ขอหลังไมค์ขอหลัง
พูดได้
อย่า
ไมค์
ไหมคะ
พูดอย่าพูดพูดไม่ได้พูดไม่ได้
อย่าพูดไม่ได้โอเค
ขอหลังไมค์
เป็น secret เป็น secret
พูดไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงไม่ได
ไม่ได้แล้วดูห้น้าดูหน้าดูหน้าเอ้ยดูหน้า
นะ เออเออ
ดูหน้าตามีหน้าแบบ
ไหนพิมพ์สิ
เอาแล้วพิมพ์แล้ว
เดี๋ยวเธอต้องพิมพ์
ระวังเห็นนะระวังเห็น
พี่
เห็นไหม
นะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวอย่าหาเรื่องให้หนู
ไม่ได้พี่ไม่ได้เอาเอาหลังนี้ก่อนเออ
คุยกันข้างนอกคุยกันข้างนอกใช่แต่หนูอะหนูพูดตรงๆว่าตอนแรกกันหนูไม่เชื่อ
เอาเหรอ
มีมีคนพูดว่าแบบมันมีคนทำของนาอะไรเงี้ยหนูบอกว่า จะสักเท่าไหร่กันเชียวเจอกูห
นี่ก็
เออวูดูวู
น่อย
อ้วก
ดู
กูกูล่วงเลย
เลย อ้วกเลย
ต่อไปนี้จะไม่จะไม่ปากดีแล้วเรื่องพวกนี้
อุ้ยน่าเชื่อเนาะ
มา
นี่คุณชารู้ไหมว่าเป็นเป็นเรื่องที่คนก็พูดกันเยอะนะ
เออ
ว่า
อันนี้รู้จากนางงามประมาณหก
แต
หกคนแล้วนะ
่แต่ไม่ใช่แค่หนูที่ล่วงนะในกอง
อ
เออื นี่ชอบทำเสียงแบบ
ม
secret นะ
มีมากกว่านี้อีกเหรอ
มีอีกสองสามรายที่ล่วงแล้วเจอวิธีเดียวกันคือการลูบแขน
ตายแล้ว ไม่ได้คือขึ้นในแท็กว่านางรูป
แฮชแท็กนางรูปแล้ว
นาง
อ๋อเดี๋ยว
หนึ่ง
รูปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดินมาเป็นยังไงบ้างซามิน่า
ใช่ไม่ไม่แม่วิธีมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่
ทำทำทำสิทำทำทำ
นะเหมือนมันเป็นแบบนี้มันคือการแบบนี้เป็นยังไงบ้าง สุดที่ข้อแขน
อ๋อเขามีเขามีจุดเขามี
อ่า
หนึ่งยกขึ้น
จุด
เป็นยังไงบ้าง แล้วไป
เห็นไหม
มีคนลุกด้วยอ่ะ
เห็นไหม
ก่อนหน้านั้นคือไม่เป็นอะไร
ยังไง
ก่อนหน้านั้นคืออาการเราก็เหมือนทรงๆแต่ทุกครั้งที่เขาแตะตัวเราจะรู้สึกไข้หัวสั่นอะไร
เออ อุ้ย
มาแล้วแต่วิจารณญาณ
โอ้ เมนตอนเนี้ยขึ้นแบบ
แต่
ไม่ ถ้าเป็นนางงามคนนั้นแล้วทำได้ขนาดนั้นจริงๆฉันบอกเลยว่าเปิดตำหนัก
เปิดตลกหมายถึงคนนั้นไปเปิดตำหนัก
ต้อง ต้องขอเรียกคุย
ขลังมากขลังมากแล้ว
ไม่แม่แล้วตอนตอนแรกหนูก็เฮ้ยยังไงวะหนูก็คิดว่ายังไงแล้วมันมีจังหวะดึงที่แบบว่าทุกคนเตรียมตัวจะ standby เข้าขึ้น ชีเปิดโทรศัพท์แล้วท่อง
ว้ายเห็นไหมล่ะแอนนาแอนนา
ฮะ
แหม
เนี่ยจริงจริง
ชูนนี่แหม
กระโดดจังเลยอ่ะ
ชอบกัน
ชา
ฮะ
แหมเชิญมาถูกคนมากเลยนะวันเนี้ย
ฮะ
ชีเปิดโทรศัพท์แล้วท่องแล้วทั้งทั้งครึ่งห้องหันมาแบบ
โอ๊ย
ยังไง
ดูตาดูตา
ท่องดังไหมท่องดังไหม
หรือว่าท่องมุมมุบ
มุบมิบมุบมิบ
อ๋อมุมมี
อย่างนี้แบบ
มุบมิบ
แล้วเอามือแล้วถ้าปกติถ้ามันเป็นเรื่องปกติทำไมยูไม่เปิดอย่างนี้ยูเอามือป้องแล้วท่อง
เห็น
อ๋อิ
อ้าวส
อ๋อมีแอบแบบป้องท่องเงียบๆเงี้ยเหรอ
คำถามนี้ถามคำ คำถามนี้ถามได้ไหมวะพี่แอนนา ถามว่าที่พูดถึงเนี่ยเข้าสิบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้
้
ไม่ได้
ไม่ได
ถ้าไม่เข้าไม่ได้
้
ไม่ได้
เลย
ไม่ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคไม่แกงไม่แกง
ทัวร์ลงแน่มีทัวร์ลงแน่
พูดว่าอยู่ในยี่สิบเก้าคนพอ
ถูก
ไม่อยู่ในยี่สิบ
เอาอยู่เก้า
ต้อง
เก้าอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ยี่สิบแปดหนึ่งในยี่สิบแปดไม่เกี่ยว
เอาถึงยี่สิบแปดไม่รับนี่
แต่เธอไม่ได้ทำใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ยแม่
ถ้าหนูทำนะหนูจะทำให้ตัวเองมง
เธอเป็นรูเมทอะใครน้องมาพูดอีกว่า
เออ
ตั้งแต่ประกวดนางงามมานะ หรือตั้งแต่ใช้ชีวิตมาในปัจจุบันนะ อยู่ดีๆไม่รู้เป็นอะไรมันอยู่ดีมันแน่นหน้าอกเหมือนจะวูบ เราก็เอาละสงสัยเครียด ตายแล้วฉันกดดันอะไรน้องฉันไปหรือเปล่า
อ่า
ฉันพูดอะไรผิดหรือไม่ดีไปหรือเปล่า ซึ่งเราก็ยังพี่น้องไปยิ้มไปพูดกับพี่จี้
ใช่ แต่เราพูด
พูดมาพูดมา รู้แล้วว่าเป็นใครรู้เหรอรู้สิ
มันมีซีน มันมันมีซีนหนึ่งมันมีซีนหนึ่ง
นี่ก็โดน
อันนาเจอ
ที่วันวันแรกวันที่ยี่สิบเก้าวันที่เข้าเก็บตัว
หูยจะเก้าพันแล้วอ่ะ
หนูยังไม่ได้เล่า วันที่จะเดินเข้าเก็บตัวคือหนูเป็นคนมีเซนส์เรื่องเนี้ยหนูมีอยู่แล้ว
อ่า
หนูเดินสวนกับหมายเลขหนึ่งขึ้นลิฟต์สิ่งที่หนูเห็นคือเงาดำตามเขา
อืม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอาเข้าไป
เลิศ
เห็นไหมล่ะ
และเป็นคนเดียวกับที่เข้าไปกอดใบตองแล้วใบตองบอกฉันเหม็นมากเหม็นเหมือนหมาเน่าตาย
เห็นไหมล่ะ
หมายเลขเดียวกันเดะ
คนเดียวกันฉันรู้
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
วันนั้นน่ะจะบอก อันนี้ไม่พูดเนาะเพราะมันจะเดาได้
อืม
ห้ามพูด
เอา
อืม
ห้ามพูดเลย
เป็นว่า มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราไปดูนางงามเราไปดูนางงามแล้วก็ดู ทำไมคนนี้สวย
สวยจังเลย
สวยแล้วแบบเนี่ยหันไปคุยกับพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลว่าสวยไหม สวยจนน่าตกใจ
เสียง
นี่ก็
ทั้ง
อีพุดเดิ้ล
เสียงพุดเดิ้ลเสียงพุดเดิ้ล
ทางที่ไม่สวย
เกลียดอีพุดเดิ้ลนะ
เสียงพุดเดิ้ลเสียงพุดเดิ้ล
ทั้งทางที่ไม่สวยนางงามไม่ได้สวย ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่เรากับพุดเดิ้ลมองว่าแบบ
อ่า
สวยมาก
สวยมากพี่จี้หนูเจอมา
สวยเหมือนคนโดนแบบโดนสะกดอะจริงๆไม่สวย
เลื่อนสิ ไม่ใช่สาวผู้เล่นสวย
เข้าใจ feel ปะแต่เราก็
อ่าแต่มันสะกดอยู่ดีก็สะกดอืมอืม
ทำไมเขาสวยสะกดขนาดนั้นวะ
อืมอืม
เอาแค่นี้จบ
ชอบ
จบพอแค่นี้แล้วพอแล้ว